เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในช่อง Regene_slot มากันในเกม Vampy Party มา เกมนี้ถ้าหมุนเข้าไปได้นี่ค่อนข้างการันตีนะครับว่าจ่ายแน่นอน แต่ปัญหาคือจะหมุนเข้าไปได้หรือเปล่า อ่ะ เริ่มไปที่เบส4 บาทก่อน เกมนี้ตกดำค่อนข้าง ใช้คำว่า โหดมากได้เลยครับ เกมนี้ ก็คือเข้ามาเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรหรอก นั่งหมุนแม่งแต่ตกดำเนี่ย แต่ถ้าเกิดได้เล่นมันก็คุ้มครับ เพราะว่าเราไปหมุนตันเข้าไปเนี่ย ขั้นต่ำมันจ่ายนี่1,000 เท่า แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปเล่นได้นะ ในกรณีเข้าไปเล่นได้นะ หมุนตันนะ แต่ถ้าเกิดเข้าไปเล่นไม่ได้ก็ เอ้ย เฮีย เค คิว อะไรก็ได้แผ่นดิน โอ้ย เจ็ดเฮีย มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ผมบอกแล้วครับถ้าเกิดเข้ามาเล่นได้นะ ไอเกมนี่นะ ขอแค่ได้เข้ามา เท่านั้น แมวจ่ายต่อด้วย อะไรอ่ะ ฮะ <laughs> แม็กวินครับ แม็กวินเลย <laughs> เฮีย นี่ไงมันจ่ายแม็กวิน 5,000 เท่า ไหนวะ แป๊บนึงนะ นี่ไง 5,000 เท่า นี่ 4 คูณ 5,000 20,000 <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้จบไวหน่อยก็ พี่มันของจริงอยู่แล้วน้องเบลบอกให้ เอาไว้เท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเกิดใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วย ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ